ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ก่อนต่อไปนะคะจะขอแนะนำแขกท่านผู้มีเกียรติที่
อาจารย์ดรอิทธิพลสิงห์คำนะครับ เป็นสุนทรสุทธิบาทนะครับ เป็นคณบดีคณะเทคโนโลยีและวิศวะเป็นคณบดีของคณะมนุษยศาสตร์ดุลยพัฒน์นะครับ ท่านคณะ อาจารย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแทนที่
ค่ะแล้วก็มาถึงตัวทางตัวแทนของทางฝั่งคุณประวัติจินดาราค่ะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท และอันดับสุดท้ายนะคะคุณ
สถาบัน วิไลการ ศิริสวัสดิ์นะครับ ณัฐวรรณนะครับสุวรรณศรีได้เข้ามาร่วมเป็นเกียรติในนะครับ สุรเสรีวงศ์นะครับในประเทศไทยนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
ได้นะครับดังนั้นการร่วมงานในครั้งนี้ก็จะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพประทับใจนะคะของงานวันนี้นะคะ เป็นภาพหายากนะคะที่ท่านที่สำคัญที่จะมารวมตัวกันนะวันนี้นะคะ
มุมมองของมหาวิทยาลัยที่จะสนับสนุนนะครับสนับสนุนความ
ทำยังไงประเทศไทย ถึงจะไม่ต้องซื้อ ดุลการค้ามากมาย ทั้งในเรื่องของสถานศึกษา จักรยานไฟฟ้า เราจะทำได้ไหม ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องถามว่าเป็นก้าวย่างแรกที่สำคัญมากๆก็ต้องยอมรับว่าเป้าหมายของเราอันที่หนึ่งต้องอาศัยเรื่องของการวิจัยมาต้องเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ นะคะ ความรู้ทักษะจะต้องเป็นอย่างไรบ้างเราถึงจะดันสิ่งทางคณบดีเนี่ยจะให้รายละเอียดได้นะคะนั่นเราได้ยินบ่อยๆว่า ต่อจากนี้สถาบันกับทางวิทยาลัยอาชีวะวิทยาลัยเทคนิคนะคะเสร็จแล้วก็มาจัดการ
เรามีศักยภาพตรงนี้อยู่แล้ว ก็มอง
บูรณาการการเรียนการสอนเนี่ย แน่นอนแหละหลักสูตรทางด้าน
นะครับก็คือว่าใน
ไปก็ค่อยๆถอย ความ
ก็ส่วนใหญ่ก็ อาจารย์จะนั่น PLC